ช็อตฟีล ทองคำพุ่งทำ นิวไฮ ทะลุ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์เป็นประวัติการณ์บาทไทยเตรียมตัวเลข เจ็ดหมื่น นักลงทุนแห่ซบสินทรัพย์ปลอดภัยหนีวิกฤตเศรษฐกิจโลก ฟ้าเกริ่นนำทำไมทองคำถึงร้อนแรงขนาดนี้ ทุกคนครับ ถ้าใครติดตามราคาทองคำอยู่ จะรู้ว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้ ราคาทองคำในตลาดโลก Gold Spot ได้ทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ All Time High ต่อเนื่องกันเป็นวันที่ สี่ แล้ว โดยราคาทะยานขึ้นไปอย่างบ้าคลั่ง ทะลุระดับ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และในตลาดทองคำไทยเองก็ไม่น้อยหน้าครับ ราคาซื้อขายทองคำแท่ง รูปพรรณก็พุ่งขึ้นมาแตะระดับ หกหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำ และมีแนวโน้มว่าจะไปต่อ นักวิเคราะห์บางคนคาดการณ์ว่าอาจเห็นเลข สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ หรือแม้แต่ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ ภายในสิ้นปีนี้ด้วย ถ้าหากอะไรคือ สอง ปัจจัยหลักที่ดันราคาทองให้พุ่งกระฉูด การที่ราคาทองพุ่งแรงขนาดนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุผลเดียวครับ แต่มาจากพายุเศรษฐกิจโลกที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกัน สอง ลูกใหญ่ๆ หนึ่ง สันติภาพที่ยังไม่มา นักลงทุนแห่ซบสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven ปลอดภัย ความตึงเครียดทางการค้าสหรัฐจีน ถึงแม้จะมีการเจรจากันบ้าง แต่ความขัดแย้งทางการค้าก็ยังคงตึงเครียด โดยเฉพาะข่าวการขู่ขึ้นภาษี และการตอบโต้กันในเรื่องสินค้าโภคภัณฑ์ทำให้บรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง เช่นหุ้น เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน วิกฤตการเมืองโลก ทั้งสงครามรัสเซียยูเครน แม้จะมีข่าวทรัมป์จะเจรจา แต่ยังไม่มีข้อสรุป และสถานการณ์ความไม่สงบอื่น ๆ ทั่วโลกทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจในเสถียรภาพ เมื่อโลกวุ่นวาย เงินก็จะวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ที่เชื่อถือได้ นั่นคือทองคำนั่นเองครับ สอง กระแสคาดการณ์เฟดจะลดดอกเบี้ย Fed rate cut การคาดการณ์นักลงทุนทั่วโลกกำลังเก็งกำไรอย่างหนักว่า ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมที่กำลังจะมาถึง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัว และรับมือกับภาวะชัตดาวน์ของรัฐบาล ผลกระทบต่อทองคำ เมื่อไหร่ที่เฟดลดดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนลง ซึ่งทำให้ราคาทองคำที่ซื้อขายด้วยดอลลาร์ถูกลงสำหรับผู้ซื้อที่ใช้สกุลเงินอื่น และเป็นการดันให้ราคาทองคำพุ่งขึ้น อัตราผลตอบแทนพันธบัตร bond yield ลดลง ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ให้ดอกเบี้ย จะมีความน่าสนใจมากขึ้นเมื่อผลตอบแทนจากพันธบัตรลดลง สวนทางกับน้ำมันที่ราคาดิ่งลง Contradiction Alert และนี่คือความน่าสนใจอีกอย่างครับ ในขณะที่ทองคำพุ่งไม่หยุด ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ และ Brent กลับปรับตัวลดลง ข่าวทรัมป์ปูตินกดดัน ข่าวที่ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมพบกับประธานาธิบดีปูติน เพื่อหาทางยุติสงครามยูเครน ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดพลังงานทันที ทำไม เพราะสงครามยูเครนเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความกังวลเรื่องอุปทานน้ำมันที่จะขาดแคลน เมื่อมีหวังในสันติภาพ ความกังวลนั้นก็ลดลง ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลงตามไปด้วย สรุปและวิเคราะห์ ทุกคนครับ สถานการณ์นี้บอกเราอย่างชัดเจนว่า ความไม่แน่นอนคือเพื่อนรักของทองคำ นักลงทุนควรทำอย่างไร หากคุณมีทองคำอยู่แล้ว นี่คือช่วงที่ทำกำไรมหาศาล แต่ถ้าคิดจะเข้าซื้อตอนนี้ต้องระวังความผันผวนให้มาก เพราะราคามันร้อนเกินไปแล้ว จับตาสถานการณ์ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทั้งผลการประชุมเฟดจะลดดอกเบี้ยจริงหรือไม่ และผลการเจรจาของทรัมป์กับปูติน จะนำไปสู่สันติภาพและกดดันราคาน้ำมันต่อหรือไม่ สรุปคือ ทองคำยังเป็นพระเอกในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวเศรษฐกิจโลกที่ช็อตตลาดในช่วงนี้ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องที่เป็นข่าวพร้อมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่